สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอนำทุกท่านนะครับ มาชมรถกระบะ Isuzu นะครับ เป็น TFR นะครับ มังกรทองครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ทุกท่านครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็นๆนะครับ ภายในนะครับดูสะอาดดีนะครับ รถบางเดิมนะครับ สีนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ชัดซีสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ยางดีนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวๆนะครับ รถขับดีมากเลยครับ ทดสอบขับทางไกลนะครับ จากลำปางนะครับ มาถึงชัยนาท นิ่งๆเลยครับ รถนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ไม่มีผุแน่นอนครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ เอกสารรถนะครับ ครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ดูรถได้ที่นะครับ อำเภอเมืองชัยนาทนะครับ คันนี้ครับทุกท่านครับ ขอขายในราคานะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นนะครับ ขอขายเงินสดนะครับ ต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ ขอย้ำนะครับ ห้ามโอนเงินโดยเด็ดขาดนะครับ จนกว่าท่านจะได้เจอ รถด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ